ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีปากคลอง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงมาจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ 445 รับ ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีปากคลองก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงมาจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 170 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานียะลาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีปากคลองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแหลมตะโนด สถานีบ้านขอนหาด และสถานีชะอวดเป็นสถานีต่อไป ผู้โดยสารไม่ควรขึ้นหรือลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานี หากพลาดพลั้งตกลงมาอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
ที่นี่สถานี Pakklong ที่นี่สถานี Pakklong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง กรุณาลงจากขบวนรถเพื่อตรวจสอบสิ่งของ